มาแน่นะครับ อีกหนึ่งรุ่นจากทางค่าย MG นั่นก็คือ MG4 รถไฟฟ้าขุมพลัง EV 100% เตรียมเปิดให้จับจองกันในประเทศไทยแล้ว ในวันที่ 15 พฤศจิกายนนี้ MG4 หรือที่ในประเทศจีนเรียกว่า MG มู่หลานนะครับ เป็นรถ EV รถไฟฟ้า 100% มีตัวถังแบบแฮชแบ็กเป็นรุ่นล่าสุดจากทางค่าย MG ที่ถูกออกแบบบนแพลตฟอร์มแบบ MSP Architecture นะครับ มีการเปิดตัวครั้งแรกในโลกเนี่ยในตลาดบ้านเกิดนั่นก็คือประเทศจีนในช่วงมิถุนาของปี 2022 ที่ผ่านมา โดยบริษัทเนี่ยหมายมั่นปั้นมือนะครับ จะให้เป็นรถไฟฟ้าระดับ global model ที่จะทำในตลาดในทุกๆทั้งโลกนะครับ ทุกๆประเทศ ล่าสุด MG Sales ประเทศไทยเนี่ยมีการเตรียมเปิดรับจอง MG4 Electric ในวันที่ 15 พฤศจิกายนนี้ ผ่านทาง MG Thailand Application หรือเว็บไซต์ MG Car นั่นเองนะครับ ทางด้านตัวถังภายนอกหรือมิติตัวถังนะครับ มีความยาวอยู่ที่ 4,287 มิลลิเมตร ความกว้างนะครับอยู่ที่ 1,836 มิลลิเมตร ความสูงอยู่ที่ 1,504 มิลลิเมตร มีระยะฐานล้ออยู่ที่ 2,705 มิลลิเมตร การกระจายน้ำหนักนะครับ ทั้งหน้าและก็หลังเนี่ยจะเป็น 50 ต่อ 50 เลยทีเดียว เรียกว่าการทรงตัวดีมากๆ ทางด้านงานดีไซน์ของ MG4 Electric เนี่ยเป็นการยกงานการออกแบบจาก MG มู่หลานมาแบบทุกกระเบ็ดนิ้ว ตัวรถเนี่ยมาในรูปแบบ 5 ประตูแบบแฮชแบ็ก ดีไซน์ค่อนข้างโฉบเฉี่ยว ด้านหน้ามีลักษณะคล้ายๆอักษรตัว X ด้านข้างเนี่ยเน้นเส้นสายสะอาดตา และมีการลากเส้นสายจากล่างประตูเพื่อเพิ่มมิติให้ตัวรถด้วย ด้านหลังมีไฟท้ายทรงบูมเมอแรง เชื่อมต่อเข้าหากันตลอดแนวนะครับ ปิดท้ายด้วยสปอยเลอร์หลังคาเนี่ยที่แบ่งฝั่งออกเป็นซ้ายและขวาอย่างชัดเจน ชายล่างกันชนเนี่ยมีการปิดทึบ และล้อพร้อมฝาครอบช่วยลดอากาศแบบหมุนเวียนบริเวณล้อนะครับ เป็นหลักพลศาสตร์นะครับ ทางด้านภายในของ MG4 Electric เนี่ย คาดว่าจะมาในโทนสีดำ มีการเล่นวัสดุขอบสีเงินโครเมียมนะครับ ภายในถูกติดตั้งหน้าจอ ม่านวัดสำหรับผู้ขับขี่เนี่ยขนาด 7 นิ้วมาให้ มีอุปกรณ์มาตรฐานและจอกลางขนาด 10.25 นิ้ว ที่จะแสดงผลความละเอียดต่างๆ ให้กับผู้ขับขี่นะครับ รวมไปถึงติดตั้งการสั่งงานด้วยเสียงของฟังก์ชันในตัวรถต่างๆ นอกจากนี้ยังมีสีภายในให้เลือกตั้งแต่สีดำล้วน สีดำสลับเทา รวมไปถึงสีแดงสลับขาวด้วยนะครับ งานออกแบบคอนโซลกลางเนี่ยมีความแปลกตาอยู่พอสมควร ด้วยการย้ายตำแหน่งที่วางแก้วไปอยู่ด้านข้าง บริเวณที่ยื่นออกมาซึ่งเป็นที่อยู่ของปุ่ม เลือกตำแหน่งเกียร์เนี่ยก็จะชาร์จโทรศัพท์แบบไร้สายได้ด้วย และปุ่มเลือกโหมดการขับขี่ อีกทั้งยังใช้แนวทางการออกแบบที่ค่อนข้างเรียบง่าย แต่แปลกตานะครับ สำหรับรุ่นย่อยของ MG4 Electric เนี่ย ทางด้านจีนนะครับในประเทศจีนเนี่ยแตกต่างกับประเทศทางฝั่งยุโรปนะครับแต่ว่ามี 2 รุ่นย่อยเหมือนกันนะครับเราไปดูทางประเทศจีนกันก่อนนะครับประเทศจีนใช้รุ่นคำว่า Flagship นะครับแล้วก็รุ่น Deluxe ในรุ่น Flagship เนี่ยมีการขับเคลื่อนล้อหลังด้วยมอเตอร์เดี่ยวให้กำลังสูงสุดที่ 170 แรงม้ามีแรงบิดอยู่ที่ 250 นิวตันเมตรพ่วงด้วยแบตเตอรี่ความจุ 51 กิโลวัตต์แอมป์นะครับ ระยะทางวิ่งสูงสุดเนี่ยต่อการชาร์จ 1 ครั้งอยู่ที่ 425 กิโลเมตร ตามมาตรฐานของ CLTC นะครับส่วนในรุ่น Deluxe เนี่ยจะขับเคลื่อนล้อหลังด้วยมอเตอร์เดี่ยวเหมือนกัน ให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ 204 แรงม้า มีแรงบิดอยู่ที่ 250 นิวตันเมตร จะมากับแบตเตอรี่ความจุ 64 กิโลวัตต์ฮาวระยะทางวิ่งสูงสุดที่ทดสอบเนี่ยอยู่ที่ 520 กิโลเมตรตามมาตรฐาน CLTC เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูทางรุ่นทางฝั่งยุโรปกันนะครับมีด้วยกัน 2 รุ่น รุ่นแรกก็คือ Standard Range นะครับรุ่นที่ 2 ก็คือรุ่น Long Range ในรุ่น Standard Range เนี่ยก็จะให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ 170 แรงม้า มีแรงบิดอยู่ที่ 250 นิวตันเมตรเหมือนกับในประเทศจีนนะครับ มีความจุของแบตเตอรี่เนี่ยอยู่ที่ 51 กิโลวัตต์ฮาว และระยะการชาร์จอยู่ที่ แล้วก็ระยะทางการวิ่งนะครับ จะวิ่ง ได้ประมาณ 350 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับเป็นมาตรฐานทางด้านฝั่งยุโรปนะครับ ยุโรปใช้มาตรฐาน WLTP นะครับ ส่วนรุ่น Long Range นะครับมีให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ 240 แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ 250 นิวตันเมตรนะครับเหมือนกัน แบตเตอรี่เนี่ยอยู่ที่ 64 กิโลวัตต์ฮาว ระยะทางวิ่งสูงสุดต่อการชาร์จ 1 ครั้งเนี่ยอยู่ที่ 450 กิโลเมตรตามมาตรฐาน WLTP ของทางฝั่งประเทศยุโรป ซึ่งผมดูแล้วน่าจะใกล้เคียงกันครับแล้วแต่มาตรฐานของแต่ละประเทศนั่นเองนะครับ ณ เวลาปัจจุบันนะครับ MG Sales ประเทศไทยเนี่ย ยังไม่ได้มีการเผยข้อมูลตัวรถของ MG4 Electric อย่างเป็นทางการในรุ่นนะครับที่จำหน่ายในประเทศไทย พร้อมข้อมูลรายละเอียดออกมาแต่อย่างใดนะครับ จะมาพร้อมกับขุมพลังขับเคลื่อนแบบไหน และก็มีราคาจำหน่ายอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Car Magazine Thailand ของเราด้วยนะครับ และฝากเข้าไปอ่านบทความต่างๆ ได้ที่เว็บไซต์ carmagazinethailand.com ในวันนี้ต้องจากลากันไปก่อนนะครับ ยังไงก็แล้วแต่ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ